สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับ อ่าวันนี้จะสอบถามผู้รู้นะครับ สำหรับเซียนแม็กซี่ เฟอร์กูสัน หรือนาคูซันวะ <laughs> จะสอบถามว่า เซียนหลายๆคนครับ โทรมาบอกหน่อยนะครับ เบอร์ก็ศูนย์ เก้าศูนย์สองสี่ห้าสี่สี่สี่ศูนย์ครับ อยากสอบถามว่าพวงมาลัย มันหลวม เนี่ย จะถ่ายยังไงเนาะเดี๋ยวเด้อ มันมันหมุนไปมันหมุนสมมุติเนาะ มันหมุนมาเนี่ย มันหมุนเกือบครึ่งรอบหรือรอบหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้นี้มันเพิ่งขยับครับเนี่ยตรงนี้ ทางนู้นก็ ทางนู้นเหมือนกันครับนี่หมุนประมาณเนี่ย มันถึงขยับนี่ มันหลวมมากแล้วมันขี่บนถนนยากครับมันสิตกทางนะ ถ้าบ้านผมเรียกว่ามันจะตกทางครับ มันต้องทำตรงไหนครับมันหลวมเนี่ยมันมีที่ปรับไหม ผมเปิดดูไม่เห็นมี ไม่รู้อ่ะไม่เคยซ่อมไม่เคยมี ไม่รู้ว่าจะถามใครดีครับ ขอถาม เอฟ ซี นี่แหละ ตรงนี้ว่ามันหลวมพวกลูกมงลูกหมากก็จะเปลี่ยนอยู่แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็น่าจะไม่น่าหายเพราะว่ามัน มันหลวมข้างบนนี่ครับนี่นี่นี่ มันหมุนตั้งเยอะมันถึงจะขยับมันมีที่ปรับไหมหรือว่ามันต้องถอดตรงไหน หรือตรงไหนยังไงยังไงยังไงครับ นี่ครับ แม็กซี่ใครผู้รู้ก็ บอกทีครับ อ่า เอฟ ซี ช่วยดูหน่อยสภาพนี้ ว่าผ่านไหมครับ เครื่องก็แห้งๆครับไม่มีเยิ้มตรงไหนเลย อันนี้มันซึมไม่รู้มันซึมอะไรน้ำมันเครื่องมันเป็นอะไรอยู่ตรงนี้ครับ ทำไมมันมีน้ำมันเครื่องออกมาอันนี้มันโซล่าไม่ใช่บ่ หรือจังใดกับบ่ฮู้คือกันครับบ่ทันได้ลองไถซ่อมเบิ่งเลย ทำไมเลขเครื่องมันตรงนี้มันไม่มีก็เลยไม่รู้ว่ามันรหัสอะไร เขาว่ารุ่นนี้มันอยู่ฝั่ง ทางด้านซ้ายมือ ผมก็เลยมาดูตรงนี้เห็นแต่รหัสมันอยู่ตรงนี้ แอล เอฟ สองหนึ่งสี่หนึ่ง วะ นี่แหละครับประมาณนี้ มี น้ำเยิ้ม น่าจะท่อรั่ว ตัวนี้เป็น เอ็ม สาม ครับ M เอ็ม สาม ยางก็ใช้ได้อยู่ครับ สองปีอยู่แล้วมั้ง สามปีอยู่ ถ้าจอดอยู่ซื่อก็เป็นสิบปีครับ จอดอยู่เฉยๆก็นานหน่อย ตัวนี้เป็น เลขตั้งครับนี่ ตั้ง เพลาใหญ่เขาว่าเพลาใหญ่เลขตั้งว่าซั่นนะ จักแม่นบ่แม่นดอกว่า ทำไมตัวนี้ M อยู่ข้างบน แต่ฝั่งนั้น ทำไม M อยู่ข้างล่าง นี่แหละผมก็เลยงง ตัวนี้ พี ที โอ ใช้งานได้ครับ พี ที โอ ใช้งานได้ สภาพก็เดิมๆครับ พวงมาลัยก็เป็นเดิมๆอยู่ ไม่เคยชักข้างอะไร แต่ว่าเป็น power อะไรของเขาก็ ไม่รู้ ตัวนี้ปั๊มตัวนี้ไป ยกไปมีดหน้าครับ แห้งๆอยู่ครับ หม้อนงหม้อน้ำ กรองเกริง ยังไม่ได้ดู เครื่อง ไม่มีไอครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ได้ ติดอะไรวะ เกียร์ดีอะไรดีครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี นี่แหละครับ สอบถามผู้รู้ครับ ถ้าใครรู้ก็โทรมาบอกหน่อยนะครับ หรือว่าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ ราคาบ่แพงครับคันนี้ เปิดไว้กะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ อุปกรณ์ก็ เอ้า หน้าหลังไปเลย คันนี้นะฮะ โอ้ย ลืมยกหางยกหน้าให้ดูครับ เร็ว ยกเร็วครับคันนี้ ปื๊ดปาด ปื๊ดปาด ไม่มีร่วง ลืมยกให้เบิ่งครับ หรือผู้ใดสนใจอีหลีก็โทรมา คอมาเบิ่งได้ครับ คันนี้ เราสิยกให้เบิ่งได้ครับ ถือว่าผ่าน หลังขอกหลังคา ไม่มีผุ ยางก็ดีๆ กระทะก็หนึ่งแปดห้าแท้ครับตัวนี้ เอา เขาได้ขันน็อตให้ข่อยบ่ มันคือน็อต มันคือห้อยกินนี่เนาะ หรือว่ามันเป็นน็อตจั่งใดครับนี่ อ๋อ มันเป็นน็อตอันนี้บ่ หรือจั่งใด บ่ฮู้คือกัน เดาเอา นะครับ นี่แหละครับ บอกหน่อยเด้อ เอฟ ซี สิได้แก้ไขครับ มันขี่ไปแล้วมัน ขี่ไปแล้วมัน วิ่งเร็วๆมันสิลงทางอย่างเดียวครับ พวงมาลัยมันหมุนแล้วมันไม่คืน มันหมุนยาก มันช้า มีที่ติแค่ที่เดียวนะครับ ตัวนี้ที่ต้องแก้ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย เก็บงานเก็บอะไรเรียบร้อย รั่วซึมเยิ้มก็คอยดูกันอีกทีหนึ่ง หลังทำงานไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาใหญ่ครับ เพลาใหญ่ เป็น เอ็ม สาม เขาว่า เขาว่าเด้ ผมกับบ่ฮู้กันครับ ผมบ่ได้ศึกษาละเอียดเหมือน Ford ครับ บ่ได้ ยัง ยัง ยังไม่รู้มากสำหรับรุ่นนี้ ยี่ห้อนี้ แม็กซี่ เพราะว่าก็ไม่เคยเล่น แถวนี้ก็ไม่มี ก็มีอยู่สุโขทัยนะครับ คันนี้เอามาจากสุโขทัยครับคันนี้ อ่ะ ผู้ใดฮู้ก็บอกหน่อยเด้อครับเด้อ ใครรู้เซียนแม็กซี่ จังหวัดสุโขทัยก็เคยมี เอฟ ซี คนหนึ่งครับ แกเซียนแม็กซี่สมัยผมออกฟอร์ดแต่ก่อน แกบอกว่าให้ผมไปออกแม็กซี่ แต่ไปออกมาทำไมฟอร์ดมันไม่แรง แต่ผมหาเบอร์แกไม่เห็นผมก็จำไม่ได้ ถ้าแก ถ้าพี่ยังดูช่องผมอยู่หรือว่าอันนี้ก็โทรมาบอกผมหน่อยนะพี่นะ ผมหาเบอร์พี่ไม่เจอจริงๆมันนานแล้ว สามปีแล้ว สี่ปีแล้ว พี่ยังอยู่หรือเปล่า ก็ขอบคุณครับ